มาแม่เอาข้าวให้กินใส่นี่ด้วยกำมะถันด้วยหนูจะได้หายขี้เรื้อนนะเนี่ยแม่วางตรงนี้ลูกอ่ะ อ่ะมากินเร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่ใส่กำมะถันมาครึ่งช้อนชากินให้หมดเออกินจะได้หายขี้เรื้อนเออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ลูกเอาไปไปกินเดี๋ยวแม่เอาน้ำมาให้เขายอมกินแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้หายขี้เรื้อนเพราะว่าเขาเป็นขี้เรื้อนเป็นแผลข้างหลังนะนี่พัดใส่กำมะถันไปครึ่งช้อนชาผสมอาหารเม็ดไม่เยอะเขาจะได้กินอาหารเม็ดให้หมด สาธุนี่ตรงถนนเส้นที่แต่ก่อนคนท้องเคย โขกมาค่ะเพื่อนๆต้องไปกินกลางถนนอันตรายนี่แม่เอาน้ำมาให้ด้วยมากินให้หมดนะเออจะได้หายขี้เรื้อนดูแผลเป็นสาหัสสากรรจ์นะจะได้รักษาแผลด้วยนะลูกนะเออเออ หายไวนะลูกเออกินให้หมดนะคะอ่ะกินข้าวกินข้าวลูก อย่างน้อยมากินข้าวลูก อ่ะ อ่ะเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกลูกอ่ะให้น้องกินอ่ะอย่างน้อยอ่ะ ไม่ให้ลูกอ่ะ อย่างน้อยกินเลยลูกกินอย่างน้อยอ่ะขนม อ่ะ อ่ะ อ่ะแม่ให้ลูก อ่ะสามสีมาเร็ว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 สามสีมาขนมเร็ว อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ เอาป่ะเอาไม่เอา มา เนี่ยแม่เอายากำจัดเห็บหมัดเนกกะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างน้อยเร็วเร็วเร็วมากินเร็วกินเร็วมากินเร็ว มากินเร็วเนี่ยเนี่ย เอาเน็ตกาใส่เข้าไปในนี้ค่ะเพื่อนๆยัดใส่ตับ ให้แดงน้อยกินอ่ะเร็วเร็วมากินเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วแดงน้อยมาเร็ว แม่ใส่เน็ตกาเคี้ยวแล้วกลืนเลยลูกเออจะได้ไม่มีเห็บหมัดนะจ้าโอเค โอเคเรียบร้อยโอเคลูกไม่มีเห็บหมัดแล้วนะแม่ป้อนแล้วนะคะกินเลยลูกกินเลยเมื่อกี้กินเน็ตกาแล้วนะโอเคค่ะ กินเลยลูกน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งเดี๋ยวแม่เอาน้ำเติมให้อีก เออเดี๋ยวแม่ล้างพวกภาชนะใส่น้ำให้ลูกนะแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่เลยข้าวลูกแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำแข็งโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นกินเลยลูกกินเลย แม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วนะตรงนั้น เรียบร้อยน้ำสะอาดแล้วลูก นี่แม่ให้ดาว <laughs> ไปกินข้าวนะ อ่ะ กินเยอะๆลูก อ่ะ กินเลยลูก เดี๋ยวแม่มาเก็บลูกกินเลยกินเลยนี่แม่ให้ตัวน้อยเลยคนเดียว กินเลยลูกแม่ยืนเฝ้าให้กินซะ กินซะลูก ตรงนี้เลยลูกตาลกินเลยลูก ตาลกินเลยลูกอืม นอนกินดูตาลแม่แดงกินเลยพี่วัวตัวเล็กกินเลยลูก กินเลยลูก ตัวน้อยกินเลยลูก ตัวน้อยขี้กลัวกินซะลูกพี่วัวตัวเล็กแม่แดงตาลกินเลยลูกตัวน้อยต้องแยกไปกินตรงนู้นเนี่ยเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะขี้กลัวแม่เอาข้าวมาให้จ่อยครับ ตัวเมียนี่หว่าเอาข้าวมาให้จ่อยค่ะกินเลยเดี๋ยวแม่มาเก็บลูกกินเลยลูกกินเยอะๆลูกอืมกินซะ กินเยอะๆลูก แม่ให้ลูก อุ้ยหกเลยลูก กินข้าวลูกอ่ะอย่างน้อยกินข้าว กินข้าวลูกอย่างน้อยกินข้าวเลยลูกกินเลยกินเลยแดงน้อยกินเลยลูก อย่างน้อยกินข้าวลูก น้อยกินเยอะๆลูกกินกับแม่ลูกเออแม่เข้ามาเติมให้เนี่ยอันนี้หมดละกินซะกินซะแม่ป้อนเน็ตกาดแล้วนะกำจัดเห็บหมัดให้แดงน้อยแล้วนะแม่ยัดใส่ตับเอออ่ะให้หนูก่อนให้หนูก่อนนะอ่ะจะได้ไม่ต้องแย่งน้อง <laughs> แม่รักหนูนะพระคุ้มครองลูกแม่ไปแล้วนะคะ เอาไปซ่อนเหรอหนูเอาไปซ่อนเหรออ่าหนูเอาไปซ่อนอ่าแม่แม่มีเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะเอาไปซ่อนไปไปซ่อนไปเอาหล่นแล้วลูกหล่นแล้วลูกอ่ะอ่ะอ่ะลูกแม่แดงกินเร็วๆมืดแล้วค่ะเพื่อนๆเอากินเร็วๆลูกเอาตัวเล็กกินเร็วๆแม่รอสามสี่แม่ให้อืมดาวแม่ให้ค่ะทานคะทานแม่ให้ค่ะพี่วัวไหมคะพี่วัวขนมไหมลูกพี่วัวมามาให้ขอโทษนะลูกพี่วัวมาขนมให้เออเล็กกับแม่ให้ตัวเล็กขี้กลัวเอาเลยลูกเอาเลยแม่ให้ลูกเอาเลยลูกตาลอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะเอาป่ะแม่ให้เอาป่ะครับเอาป่ะน้ำตาลเอาป่ะครับเอาไหมกัดเล่นป่ะคะเอาป่ะแม่ให้เอาป่ะอ่ะพี่วัวแม่ให้อีกอันหนึ่งเอาป่ะเออเออแม่ให้ตาลอีกอันเอออ่ะดาวเอาอีกไหมครับดาวอีกไหมอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะอ่ะกินไปอ่ะอ่ะดาวชอบกินขนมแม่รู้อ่ะกินไหมลูกอ่ะกินซะตาลแม่รู้ว่าหนูชอบกินอย่างนิ่มเนี่ยนะอ่ะแม่ให้แม่ให้น้ำตาลสองอันอ่ะมีหัวใจใช่ไหมดูกระดิกหาง <laughs> หนูก็มีหัวใจอ่ะแม่ให้โถสงสารจังอ่ะพี่วัวพี่วัวก็อยากได้แม่รู้อ่ะโอ้สงสารบริการแม่อ่ะแม่ให้อีกอันหนึ่งอ่ะเข้ากับเจ้าน้ำตาลอ่ะพอแล้วนะหนูมาให้ตาลอันที่สามเอาป่ะตาลชอบกินขนม <laughs> หิวยังหิวยังลูกหิวยังวันนี้แม่ทำข้าวใส่กล้วยน้ำว้ามาเยอะเลยแล้วก็ใส่ไข่ให้ด้วยนะทำน้ำซุปมาไม่ปรุงรสโอเคมากินข้าวเออแม่ใส่กล้วยน้ำว้าเยอะเลยลูกอร่อยอร่อยหอมมากเลยใส่ไข่ด้วยใส่ข้าวด้วยอ่ะแล้วก็อาหารเม็ดของหนูนะใส่เข้าไปเออกินสักอ่ะนี่ให้เปอร์แม่มีขนมแท่งนิ่มมาให้อ่ะแม่เพิ่งไปถอยมาอ่ะอ่ะบีสองอ่ะคนท้องคะคนท้องโอ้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 ท้องได้กลิ่นเจ้าน้ำตาลเหรอลูกหืมคนท้องคนท้องแม่เอากระป๋องมันฝรั่งมาให้กัดเล่นนะ <laughs> พวกหนูชอบกัดแทะไอ้พวกนี้ใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กวาดเองกัดเล่นไปลูกเดี๋ยวกินขนมต่อเดี๋ยวก่อนตรวจหาแม่ทำไมคะบีสองแม่กวาดพื้นสะอาดแล้วค่ะล้างพื้นสะอาดแล้วค่ะทั้งห้องเลยค่ะ แล้วก็ล้างถังล้างกระมังเทน้ำทิ้งเปลี่ยนน้ำแล้วค่ะ อันนี้ก็เอาน้ำในนี้ใส่เข้าไปในกระมังนะเพื่อนๆแล้วก็ เอาน้ำใส่ให้มันเต็มๆเรียบร้อยอันนี้น้ำสะอาด อันนี้น้ำสะอาดน้ำที่อยู่ในถัง อ่า ไม่มีกลิ่นคลอรีนแล้วตกตะกอนเรียบร้อยอันนี้ของใหม่เปิดฝาไว้ก่อน อ่าสะอาดแล้วนะลูกเออสบายใจละเดี๋ยวกินอาหารต่อให้หมดนะคะ เอามาเช็ดตัวให้ลูกแล้วนะ คนท้องบีสองตัวเล็กเช็ดตัวสะอาดแล้วค่ะเพื่อนๆอ่ากัดไปเดี๋ยวมากวาดเองจะได้มีอะไรเล่นลูกจะได้ไม่เหงานะคะเดี๋ยวมากวาดเอง ท้องชอบกินอาหารเม็ดของใหม่ มาเทฮะเออ กินกินกิน กินแล้วเดี๋ยวกินข้าวให้หมดด้วยนะคะเอามาห้องสะอาดหมดนะคะ สะอาดหมดแล้วนะคะลูกสะอาดหมดแล้วนะคะ กินเลยลูกกินขนม ไปกินขนม มีสอง อ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กกับขนมไหมคะอ่ะคุณแม่ให้ค่ะ อ่า คุณแม่อ่ะ แม่ปูที่นอนให้แล้วนะ เรียบร้อยแล้วแม่เอาปูนขาวโรยละเรียบร้อยเพราะว่าแม่กลัวมดขึ้นไปกัดหนูแล้วไปขึ้นอาหารอีก นะแม่เอาปูนขาวโรยแล้วลูก มดกันไฟเดี๋ยวมันกัดหนูนะเนี่ยแม่โรยละ ไปขึ้นไปนอนบนที่นอนเนี่ยจะสามทุ่มแล้วลูกแม่หิวข้าวแล้วเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อน อ๋อโหดูดูตัวเล็กเอาไปให้พี่เปอร์ดูอ่าตัวเล็กโหน่ารักเอาไปให้พี่เปอร์ด้วยอ่ะ กินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูกกินเลยกินเลย เดี๋ยวกินข้าวให้หมดนะคะอืมห้องสะอาดหมดแล้วนะของม้าปูนขาวโรยให้แล้วม้ากลัวมดเข้ามาลูก อืม โรยให้แล้วเรียบร้อยขอบตรงเนี้ยเดี๋ยวมดจะได้ไม่ไปขึ้นอาหาร อืมกินแล้วลูกกินครับ กินนะลูกนะยุ้ยคนท้องจุ้ยแม่รักหนูลูกเอ้ยจุ้ยลูกเออขี้อ้อนเราอ่ะขี้อ้อนเหรอหืม พี่เปอร์ดูกินอยู่ตรงตรงหางบีสอง <laughs> ตัวเล็กน่ารักเอาไปฝากพี่เปอร์ด้วยเอ้ยน่ารักจังเลยเนี่ยเอาไปฝากพี่เปอร์ด้วยเนี่ยเราอ่ะ ไม่ให้ตัวเล็ก ไม่ให้บีสอง อ่ะตัวเล็กก็ไปตุนอ่ะ ให้บีสอง อ่ะแม่ให้สองอัน อ่ะคนท้องค่ะ แม่ให้สองอัน ให้บีสองอีกอันหนึ่งสามอัน กินเลยลูกคนท้องกินเลยลูก กินเลยลูกกินเลย จ๋า อ้อนเราอ่ะอ้อน อ้อนจุ๊บไปหลายรอบแล้วนะคะหืมเกาหูไปตั้งนานแล้วนะคะลูบตัวตั้งนานแล้วนะคะหืม หืม ขี้อ้อนอ่ะคนท้องขี้อ้อนแม่ลูกหืม แม่รักหนูลูกพระคุ้มครองลูกนะ อืม <laughs> คุณท้อง good night ให้แบบ good dream ลูก บีสองตัวเล็กฝันดีนะลูก ตั้ง timer ไว้แล้วค่ะ เปิดเบอร์สองกี่โมงละจะสามทุ่มละฝันดีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก อาหารแม่เติมให้แล้วนะคะ เนี่ย กินให้หมดนะลูก น้ำสะอาดหมดละ อ่า แม่เติมอาหารให้ละปูที่นอนให้ละไปไปนอนลูกฝันดีลูก